ตัวทำอะไรอ่ะ
ดูเครื่องกลึง
ได้ยังไง
ยังเลย
ถือให้หน่อย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมา
ถือไว้ทำไมอ่ะ อะไร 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 ก็บอก
ทำฟันเยินๆแล้ว ทำฟันเยินๆนี่
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
มาแล้วมาแล้วโอ้ยแตงโมหวานๆมาเลยจ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะทุกคนไม่ได้มาขายแตงโมเด้อแตงโมแตงโมแตงโมตัดผมเหมือนจินตลาเลยวันนี้นะทุกคนพี่โบแอบไปเห็นคลิปนี้มาเห็นหรือเปล่าว่าคลิปนี้เนี่ยมันตลกมากมันน่าเอามาเล่นกับเพื่อนๆออสเรียวแมนนี่มีลูกที่พี่โบเนี่ยผ่ามาแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดู1 2 3โอ้โหเปิดยากว่ะ นี่และนี่นะคะก็คือแตงโมซึ่งพี่โบจะมาทำการคั้นน้ำแบบมรณะก่อนอื่นนะเดี๋ยวพี่โบขอไปเตรียมแตงโมเย็นๆแช่ตู้เย็นให้มันช่ำๆแล้วจะไปคั้นแบบมรณะกันกับเพื่อนๆไปเลยจ้า
ตัวทำอะไรอ่ะ
ดูเครื่องกลึง
ได้ยังไง
ยังเลย
ถือให้หน่อย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมา
ถือไว้ทำไมอ่ะ
ร้อนนะ
อะไร อะไร อะไรก็บอก
ทำฟันเยินๆแล้ว ทำฟันเยินๆนี่
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไป
มึงทำอะไรเนี่ย
คั้นน้ำ
มึงเลือกให้มันนิ่มๆหน่อยได้ไหม
ขออีกทีนะทำงี้
อะไร
ทำงี้
กูจะถามหน้ามึงด้วย
ทำเฉยๆก่อน
เหงือกกันหลุดอยู่แล้ว
พอไอ้สัตว์
มึงเป็นอะไร
เสียดายของ
แตกอยู่เนี่ย
เสียดายของ
โอ้ยมึงเสียดายฟันกูบ้างเถอะ
ลูกเราต้อง40 บาท ย่าตัวจมูกเขาหักนะ60,000นะจมูกอ่ะ
ฟันกูเป็นแสน
ย่ายิ้ม พี่โยนช่วยด้วยนะ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆรสหวาน
อะไรเห็นพี่ชาเขาบ่นร้อนอ่ะ เขานอนร้อนๆอยู่เอาแตงโมให้เขากินดีกว่า
อาจารย์ตัวเอง
ไม่มีทางหนี ได้เลย
อะไร
โอ้โห
เห็นพี่ โอ้โหไอ้เหี้ย
น่าจะอร่อยเนาะ
พี่ร้อนใช่ไหมล่ะผมรู้
เต็มปากเลย
ก็ร้อนไงคุณก็มานอนพักอยู่เนี่ย
นี่ไงแตงโมดับร้อน
หรือว่าอ๋อพี่ชาติเขาเป็นคนโบราณเขาต้องโรยพริกเกลือด้วย
โอ้มึงเอามาให้กินดีๆดีๆก็ไม่ได้
เดี๋ยวเอาให้ใหม่เอาให้ใหม่
รอ
แล้วโอ้โหแล้วกู
โรยน้ำตาล
อาบน้ำ
โรยน้ำตาลไหม
ไม่ต้อง
ไอเนี่ยน้ำตาลกะทินะ
มันจะเหมือนกระดาษทราย
น้ำตาลอะไรนะ
อะไรล่ะอะไรเล่า
มะพร้าว
มันจะ
มะพร้าวคั่วมะพร้าวคั่วใช่ไหม อาปากสิพี่
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เข้าตรงไหนมา อุ้ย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 
ไอสัตว์หยดใส่โทรศัพท์
ไม่เป็นไรหรอก
แอบ
เมื่อกี้เข้าตรงไหนพี่
เข้าขอบอย่างเดียวเลยเฮียไม่เข้าปากเลยเข้าตาปะเนี่ย
ไม่เข้าผมเคยแล้ว
มึงทำอะไรเนี่ย
นี่ไง
ผมก็แท้นี่แตงโมอ่ะ
ก็แท้สิ
แตงโมบ้านพ่วงอ่ะ
พ่อมึงใจจัด
ก็แท้ดิ
แทะพี่ลองแทะ
แท้ไง
มันทางไวไง
โอ้ย
พี่อยากเอาแบบมะพร้าวขูดมะพร้าว อ๋อ ขันอันนี้แบบบีบแบบบีบพี่
โอ้โห
เฮีย
พี่ฝันร้ายใช่ไหมเนี่ย
รถแตงโมคว่ำ
พี่ขับรถขนแตงวะเนี่ย
ง่ายดิเสียหลัก
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวาน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hello.
อุ้ยอะไรทำไมพ่อแดง โอ้พ่ออยากกินแตงโม
ไอ้เหี้ยมึง
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกู
ไอ้สันดาน ชอบอ่ะเอาพ่อแตงโมมาเอามาให้กิน
มึงเอาไปกินเถอะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงไม่พอ โอ้ยตีนดูดิ โอ้ยมึงนี่ยิ้มมึงเลย แม่ง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อย่าเครียดบอกว่าอย่าเครียด
เย้
ไอ้สัตว์ พ่
อไม่ได้กิน
เอากล้วยเอากล้วยเหรอ ลิงลพบุรี
ไอ้สัตว์พวกมึงนี่แม่ง
เมื่อกี้ผมนอนหลับอยู่แม่งไปป้อนอร่อยนี่เหมือนกันนะ
ถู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 
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวาน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
น้อยแน่สอนให้ลูกเรียกพ่อ
ก็ครับ
สอนลูกเรียกพ่อ
เฮ้ยร้อนเนี่ย
มิวมาหาแม่เร็วมิวมาหาแม่เร็ว
ไหมพี่
เอาไว้ร้อนมาอย่าไม่รอ มึงอ่ะยิ้ม
เอาไม่กินแตงโม
โอ้ยเนี่ยฟันเหลือซี่เดียวแล้ว
โอ้ยตาย
ฉันเป็นไก่เน่าทุกทีเลยเป็นเพราะฉันตัวเล็กที่สุด
ยังเหลืออยู่เนี่ยเดี๋ยวดู
ไอสัตว์ตกใจไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปแล้ว
คนช่วยแตงโมไม่พอเหรอ
ไม่พอไม่พอ
ใส่จะหิวจัดร้อน
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วชอบยัดจมูก
เฮ้ยทำไมมันมีเสียง
อังกะลุง
พี่ทำไมมันมีเสียงวะ
อังกะลุงอังกะลุง
ทำได้
เสียงแรง
รู้เยอะรู้เยอะไม่แน่เลยเฮ้ยที่คาดผมนี่
เฮ้ยที่คาดผมแตงโม
นี่ไงดูพ่อ
อุลตร้าแมนอย่าไปเชื่อมันนะมันชอบเรียกพ่อรู้เปล่าลูก
ไหนพ่อคนไหนพ่อ
โอเค
ไหนพ่อ
แล้วกินไงอะลูก
อยู่มันไม่เรียกพ่อแล้วลูกนี่บังนะเนี่ยฝนตกเหรอลูกโอ้จากไม่ต้องอาบน้ำไอ้เหี้ย
แตงโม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 ลูกโตโตรสหวาน
พี่สมาทำอะไรอ่ะ
ย่าง
อย่างวะเบิ่งเนี่ยโอ้เหมือนไอ้นี่เลยหมกเหมือนหมกใช่ไหมใส่พริกแกงนิดเดียวใช่ไหม
ไม่เหนื่อยดิ
พูดด้วยก็ไม่พูดด้วยอะเราอะเป็นยังไงเนี่ยฮะมันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยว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 
ไม่ใช่ไม่ออกไม่ใช่ไม่ออก
ให้กินดีๆเละหมดแล้ว ยิงฟันดิยิงฟันดิยิงฟันดิ
ฟันหลุด
ส่งมาให้ฉันฉันรับไว้เองฉันรับไว้เอง
ยิงฟันดิยิงฟันดิ
ทำไมหน้าแดงอะพี่
ยิงฟันดิ
แหมพี่หน้ามาถามทำไมตาแดงอะพี่
หัวแตกแล้วพี่
หน้าแดงอะ
นี่ยิงฟันดิดูหน่อยว่าเป็นไรเปล่า
ยูทูบเขารู้บอกว่าน้ำแตงโมเขารู้เปล่า
เขารู้จักแตงโมปะล่ะเฮ้ยแตงโมมีกลิ่นละมุดด้วยวะ
ยิ้มยิ้มชอบใจ
เอายิ้มชอบใจเอายิ้มชอบใจเอาใหม่การกินแตงโมแบบใหม่
โอ้ย
อยากเตะปากมันก็เตะไม่ได้
โอ้ยบักนี่แม่ เห็นว่าบ่ว่ากระไดรูดเอารูดเอาอย่างไร
สภาพบ้านตอนเนี้ยเหมือนเพิ่งจัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิง
มึงก็บอกกูดิมึงก็บอกกูดีๆก็ได้พี่
งานลพบุรี งานลพบุรีย้ายมา
กินแตงโมไหม มึงก็บอกกูดีๆก็ได้
ก็ถามแล้ว
มึงถามก่อน
เลียแตงโมที่หน้าผม
อะไรวะ
เกลียดแยะ
ไปเถอะปิดคลิปเถอะปิดคลิป
ถูกล้องแม่งเลยเหี้ย
ไปเก็บบ้านเร็ว เก็บบ้านเร็ว
แน่แน่ไอ้สัตว์
เขาทำอย่างนี้ได้ไงก็กระดาษไปใส่ได้ไง
ทำไม เหี้ยกูมึงจะไปล้างตัว
แม่มึง เหนียวเหนียวเดี๋ยวนี้เหนียว เหลือเกิน
สัตว์ มึงอะไรทำให้เหนียวดูเลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวใครจะเก็บเนี่ย
ไก่ เก็บ
ไปอ่ะ พอสงสาร
เทคนิคการกินแตงโมหน้าร้อนต้องทำแบบนี้ใช่ป่ะเป็ดเดตัวเปิดอะ
โอเคค่ะทุกคนเราต้องรีบ หนูอ้าวตัว มาทุกได้มา โอเคไปแล้วค่ะขอตัวไปเก็บกวาดบ้านกันค่ะตอนนี้เละมาก